เท่าไหร่
ตายจะเป็นลม ไหนคะ
ถ้าตลับเดียวแบบโอ๊ย
เหนื่อยมาก
อยากลอง
สามร้อยหกสิบสี่
เล่าให้ฟังวันนี้ไปวันนี้ไปสำเพ็งจะบ้าคือหนูเหนื่อยมาก คือเทศกาลคริสต์มาสตอนนี้เหมือนแบบ อะไรไม่รู้อยู่ในนั้นลุงตุงนางคนแน่นจนหนูแบบคือปกติเราเป็นคนแบบ อึดมากนึกออกแต่วันนี้ไปแล้วแบบ ไม่ไปแล้วกลับมาเหนื่อยมากแบบจะตายแล้วจะอิดโรยจะสิ้น คือเหนื่อยจริง
เจ้า
คือเหนื่อยมาก
ตลับเดียวมีค่ะปักอยู่พี่พีเท่าไหร่คะปกติ
มีค่ะ
cushion หนึ่งตลับเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยเท่าไหร่นะครับปกติ
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
เก้าสิบค่ะ
แต่วันนี้
ปกติสี่ร้อยเก้าสิบ
อีเป็นบอยว่าค่ะ
วันนี้ราคาพิเศษจริงๆ อย่างที่บอกโปรวันเกิดแก้มบุ๋มเนาะหนึ่งตลับ
ใช่ค่ะ
สามร้อยหกสิบสี่บาทครับเขาเพิ่งเปิดตัวเองนะเพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับ
ใช่
ตัวเนี้ย
ใช่แล้วค่ะ
ขายดีมาก จริงๆ
อ่ะ
แล้วก็ไปดูราคาที่ปกติเข้า EVEANDBOY ถูกไหม
ใช่ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
นี่เลยค่ะ
จริงๆนะครับในไลฟ์เนี่ยราคาดีที่สุดแล้ว
ใช่
ถ้าใครได้ลองใช้คราวที่แล้วน่าจะชอบ
ใช่
กดเลยจ้าอย่าอยู่นิ่งกดเลยจ้า
ลิปแท่งเดี่ยวเดี๋ยวมีให้ค่ะแม่ใจเย็นๆอยู่ด้วยกันก่อนนะค่อยๆเปิดนะโปรแรงมากจริงๆอ่ะ cushion ดียังไงพี่บุ๋มทำไมพี่บุ๋มถึงแบบรักเอาติดไปเกาหลีแล้วใช้ไม่ไม่ใช้อะไรเลยนอกจาก cushion
มันง่าย
อืม
คือชอบตัวเพราะที่มันเป็น cushion อยู่แล้วนึกออกปะแล้วเกาหลีอ่ะเขาก็เน้นเรื่องแบบผิวเผยผิว ซึ่งตัว cushion Deesay เนี่ยคือเธอไปดูรีวิวได้ว่าบล็อกรีวิวแบบว่า beauty blogger หลายคนรีวิวดีมากสำหรับตัวของ
อืม
cushion เนาะเพราะว่านอกจากเขาจะเป็นตัว
ค่ะ
cushion แล้วเนี่ย finish ของเขาเนี่ยยังเหมือนเราทาแป้งอีกด้วย แล้วก็ยังมีกันแดดอยู่ในตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบอีกต่างหากนะคะสำหรับตัว cushion ปริมาณก็ให้เยอะพับทุกอย่างของเขาคือทำออกมาดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบเขาทำแบบนี้มาเพื่อให้เข้าร่องต่างๆได้ดี แล้ว finish ของเขาอ่ะมันเป็น matte ที่ยังมีความ glow อยู่ อันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าตอบโจทย์ นั่นแหละอันเนี้ยคือคือสิ่งสำคัญเลยเพราะว่า
ใช่เป็น โก
finish ผิวออกมามันมันจบ ใช้ตัวเดียวแล้วมันจบ นั่นแหละ
และตอนนี้มีข่าวใหม่ล่าสุดเลยข่าวใหญ่
เอาละ
ผู้ติดตามแก้มบุ๋ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านแล้วค่ะ ฉลองวันเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งแสนแล้วดีใจไหม
เลิศอ่ะ
เป็น หนึ่งจุดเจ็ด แล้วมากกว่าช่องเก่าแล้ว
โอ้ย ดีใจเว้ย
มากกว่าช่องเก่าแล้ว
พีท
พี่พียินดีกับพี่บุ๋มแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว มากกว่าเลยอันเก่าแล้วสบายใจแล้วอันเก่าจะได้ลบทิ้งสักที
ฮ่าเก็บไว้ก่อน เผื่อขายมันขายได้ ขายไหมเอาไปขายขายได้ไม่เขาบางคนทำคลิปทำเคิร์ฟขายได้เป็นแสนนะคะ
ขายใครอะไรไม่ได้ พี่ซื้อไหม คิวซื้อไหม
เออทำไม
โอนกันเองขายแสนหนึ่งพอ ทำมาตั้งนาน
ไม่ต้องซื้อก็ขโมยได้มี password
เอา
สั่งแล้วสอง
อ่ะ
ไม่แต่มันดีจริงๆเชื่อหนูว่า ตัว cushion อ่ะใครยังไม่เคยเปิดใจลองอ่ะลองได้เลยสำหรับตัวของ cushion นะมนุษย์ อวตารสถิต
คืออยากหามานานแล้วไปเกาหลีพูดแต่เวลาเดินเหนื่อยใช่ปะ
ค่ะ
อ่ะมนุษย์เหนือมนุษย์พูดอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เขาไม่อยากฝึกฝึกพูดอะไรอย่างเงี้ยนั่งแท็กซี่โอ้โหขับรถแท็กซี่ขับไปดีอ่ะมนุษย์เหนือมนุษย์เหนื่อย
ตลับเล็ก ตลับเล็กมีแค่ตลับเล็กคู่ตลับใหญ่
ไม่ไม่มันเป็นมันเป็นเพราะว่า
ใช่
เขาแปลอะไรครับ
พี่บุ๋มเขาเล่นไอ้ละครจากจักรวงศ์มาก่อนไง
ต้องมีคู่นี่ด้วยนะรองพื้นซอง
อ๋อ
เรื่องจริง
แล้วติด แล้วติดพูดอยู่คนเดียวเลยนะเหนือมนุษย์อ่ะมนุษย์เหนือมนุษย์อ่ะมนุษย์อยู่นะวัน
อะไรคะ เอาคำแบบนั้นจะอยู่ในเรื่องอะไร
อะไรครับ
ใครจะมาเรียกกันว่าอ่ะมนุษย์
ใช่ปะ
คิวเราเดินกันเหนือมนุษย์มากแท็กซี่ขับแย่อ่ะมนุษย์เวอร์ ทั้งวัน
เข้าใหม่เข้าใหม่
ไหนหนูลองว่าอ่ามนุษย์เรื่อง
อ่ะมนุษย์
อย่างนี้เหรอแบบแบบอย่างนี้เลยเหรอ
แบลอย่างนี้แหละ
แล้วไปคิวพูดเหมือนที่ผมพูดจาไม่พอ
ผู้ชายไง
ไม่จริงเขาเสกแล้ว
มันเป็นผู้ชาย
โอ้แท็กซี่ขับอ่ะมนุษย์มาก ไม่เราพูดทั้งวันจริงๆอะช่วงนี้ชีพูดอ่ะอ่ะมนุษย์กับเหนือมนุษย์
ถ้าคิวล่ะ ถ้าคิวล่ะคุณบุ๋ม
พูดทั้งวัน
ฮะ
ถ้าคิวล่ะ
อะไรนะคะ
ถ้าคิวพูดอ่ะ
ไม่เลย
ไม่คนจะซื้อโปรไงถูก
อ่ะมนุษย์ก็คืออ้าว
เกิดร่าง เออ
เลยไปแล้วคุณแม่
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่ะมนุษย์ก็คือพวกผีที่เราเรียกกันหรือสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็น
ใช่
นั่นแหละก็มัน มันขับรถยากเหมือนผี
มีตัวอย่างไหมคะ
แต่ร้อยแชร์กับห้าแสนใจจะเปิดตุ๊กตาสามสิบเก้าบาทนะ
แปดร้อยแชร์กับห้าแสนใจนะครับนิดเดียวเอง
คอนซีลเลอร์ดีมากนะคุณแม่ พี่จุ๋มคะ
จ๋า
ขอผิวหน้าของจุ๋มหน่อยค่ะ
เอาล่ะ
อ่า
ทุกคนครับ
เอาล่ะพี่
จะบอกว่า
เบิกตัวเซเลบจากฝั่ง
บอกตัว
ไม่เดี๋ยวลงที่หน้าทำไมอ่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จะให้เขาปักแป้ง เราไม่มีแป้งใหญ่สองตลับเนาะเพราะของอ่ะมันแทบไม่มีแล้วแต่เรามีโปรแป้งเล็กบวกแป้งใหญ่ซึ่งเป็นราคาที่ดีมากเหมือนกัน
ไม่เป็นไร เหนือมนุษย์มาก
ราคาแป้งเล็กบวกแป้งใหญ่เลือกสีได้ครับ
เท่าไหร่คะพี่พี
แม่
ราคาตอนนี้นะ
สามร้อยห้าสิบหก
ราคาแล้วค่ะ
อยู่ที่สามร้อย
ข้างนี้
มองบนแต่ไม่ต้องเงยหน้า
ห้าสิบหกบาทเท่านั้น
ตาถี่มาก
สามร้อยห้าสิบหกบาทอย่างที่บอกว่าแป้งตลับใหญ่อ่ะปกติอ่ะ
นี่ก็อีกคนนึง
ขายสามร้อยเก้าสิบนะครับ
ไปอยู่ด้วยกันเลย
สามร้อยเก้าสิบ
มองบน
มันรวม
คู่กัน
ชุลมุน
คู่กันสามร้อยห้าสิบหกบาท ราคาดีนะจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกโปรนึงที่กดได้
เขาบอกว่าถ้าหน้าเขาอาบมนุษย์เนี่ยใช้แป้งแล้วจะเป็นมนุษย์ไหม
เป็นนางฟ้าค่ะ
เป็นนางฟ้าไปเลย
ผิวออร่าไบรท์
รองพื้นทำให้ผิวหน้าอุดตันไหมคะพี่พีท
ไม่
ไม่ครับ
ถ้าล้างดีๆ
ใช่
ใช่
ไม่ว่าจะรองพื้นอะไรก็ตามต่อยพี่จะบำรุง
ล้างด้วยล้างด้วยอะไรคะ
ต้อง
ผิวหรืออะไรก็ตามสิ่งสำคัญคือการทำความสะอาดหน้าให้ดี
ใช่ และสะอาดแน่นอนเมื่อใช้นี่ค่ะใช้อะไรครีม
คลีนซิ่ง
จะเปิดให้ยังไม่เปิดตัวเดียวหนึ่งแถมหนึ่งกินซิ่ง
เดี๋ยวให้คนกดแป้งใครจะกดแป้งกดได้นะครับอย่างที่บอก
อ่ะ ดู คอนซีลเลอร์
อืม
นี่เบอร์สี่พี่จุ๋มใช้
อุ๊ยอุ๊ย
อ่ะปากคอนซีลเลอร์ให้นะอุ้ยเลิศ
ตาวาวเลย
โอ้โหป๊อปมาก
เนาะ
เห็นปะ
ฟูเลย
สองแท่งถูกมากนะ
เออ อุ๊ย
แล้วถ้า cushion
ตาเลยข้างมีคิว
เห็นปะตื่นเลยอ่ะ
เหมือนพี่บุ๋มพี่จุ๋มนอนหลับตาข้างเดียวไง
ตาหวานขึ้นเนาะ
ข้างนี้นอนเพียงพอ
เบอร์สี่ไปไหน cushion เบอร์สี่ไปไหนอะพี่พีทอีกข้างหนึ่ง
นอนหลับข้างเดียว